สวัสดีครับ
สวัสดี
คุณโหนกคุณ
ผม
ครับ
ธีระและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ
ครับ
เชิญเลยครับ
วันนี้ยังอยู่ในห้องส่งเคลื่อนที่นะครับบนท้องถนน
ครับ
ทางแถบภาคกลางตอนบนภาคเหนือตอนล่างพิษณุโลกนะครับ
ครับ
อืม
วันนี้เนี่ยขอแจ้งข่าวงานใหญ่ที่กำลังจะจัดขึ้นในช่วงปลายสัปดาห์หน้านะครับคุณธีระครับ ก็คืองานเสวนาวาระชาติ และการอบรมติวเข้มผู้นำอารยสถาปัตย์ประเทศไทย ครั้งที่ 1ครับสู่ประชาคมอาเซียน ในวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะครับ ที่อาคารอารยสถาปัตย์ตึกสสสซอยงามดูพลีเนี่ยแหละครับ
อืมครับ
อืม
ตรงพระราม 4นะครับ
ครับ
งานนี้ก็จะเป็นการรวมพลังครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่ง จากทุกภาคส่วน ทั้งของประเทศไทยและพันธมิตรนานาชาตินะครับ ตามแนวทางประชารัฐ ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็คือ ร่วมกันสร้างสรรค์สังคมและประเทศชาติทั้งภาครัฐภาคเอกชน ภาคประชาชน องค์กรเครือข่ายที่เกี่ยวข้องมาร่วมกันคนละไม้คนละมือร่วมแรงแข็งขัน เพื่อช่วยกันขับเคลื่อนและพัฒนา อารยสถาปัตย์ประเทศไทย
อืม
เดินหน้าสู่เป้าหมายใหญ่ข้างหน้านี้ ก็คือ ให้ประเทศไทยเป็นเมืองหลวงหรือเมืองศูนย์กลางอารยสถาปัตย์ในภูมิภาคอาเซียนครับคุณโดธีระครับ
ครับ
ครับ
ดังนั้นครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่ง ที่ทางสถานีข่าวเนชั่นของเรา แล้วก็รายการของเรานะครับจะได้ร่วมเป็นกำลังสำคัญเป็นน้ำอีกหยดหนึ่งในการร่วมกันสร้างสรรค์พัฒนาสังคมและประเทศชาติของเรา ในยุคสมัยของพวกเรานะครับ ภาครัฐที่ว่านี้ก็ประกอบไปด้วยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กระทรวงวิทยาศาสตร์ ตลอดจนผู้ว่าราชการจังหวัดต่างๆที่ได้ลงแรงลงมือในการ ส่งเสริมปรับปรุงขับเคลื่อนพัฒนา ให้แหล่งท่องเที่ยวสถานที่สำคัญทั้งของรัฐและเอกชนตลอดจนชุมชนชาวบ้านเนี่ยได้มีการจัดทำหรือปรับปรุงเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ
อืม
รองรับสังคมผู้สูงวัยนะครับรอง
ครับ
เสริมสิทธิความเสมอภาคและความเท่าเทียม และ ขับเคลื่อนนโยบาย ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมของรัฐบาลนี้และทุกยุคทุกสมัยที่ผ่านมาด้วยนะครับคุณองค์ธีระครับ
ครับ
ดังนั้นก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับท่านที่สนใจหรือว่าอยากจะมา ร่วมกันช่วยกันนะครับหรือจะมาเป็นกำลังใจให้แก่กันและกันนะครับในการ สร้างสรรค์งานนี้ก็ขอเชิญวันที่ 30 พฤหัสหน้า
อืม
ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับเข้มข้นตลอดวันสาเหตุที่เราจัดอัดแน่นวันเดียวเนี่ยแต่เดิมนะครับ
อืม
ขออนุญาตเล่าเบื้องหลังนิดนึงคุณหนงธีระครับ
ครับ
ครับ
งานนี้เนี่ยเราพุ่งเป้าไปที่ผู้นำอารยสถาปัตย์และทูตอารยสถาปัตย์ในจังหวัดต่างๆทั่วทุกภาคของประเทศไทย ซึ่งก็จะมีมาประมาณเนี่ย100 กว่าคนนะครับในเบื้องต้น
ครับ
แต่เดิมทุกๆปีที่เราจัดมา 4-5 ปีเนี่ยเราก็จะเน้นที่เยาวชนคนหนุ่มสาวนิสิตนักศึกษาดาวเดือนมหาวิทยาลัยคนรุ่นใหม่ซึ่ง ทั้งหมดหรือเกือบทั้งหมดส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนปกตินะครับก็จะมีตัวแทนผู้พิการหรือผู้สูงอายุมาบ้างแต่ก็เป็นส่วนน้อยนะครับ ดังนั้นปีนี้เนี่ยจะเป็นปีแรกถึงใช้ว่าเป็นครั้งแรกหรือรุ่นที่หนึ่ง นะจะเรียกว่ารุ่นแรก นะอินดีก็ได้นะครับ ก็คือที่เราเน้น user คือผู้ใช้งาน หรือผู้ที่จะได้รับประโยชน์โดยตรงจากการสร้างทำอารยสถาปัตย์ นะฮะทั้งคนแก่คนเฒ่าและโดยเฉพาะผู้พิการประเภทต่างๆดังนั้นคำว่าทูตอารยสถาปัตย์ตลอดจนคำว่าผู้นำเครือข่ายอารยสถาปัตย์ทั่วไทยที่มาร่วมเสวนาวาระชาติและติวเข้มครั้งนี้เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมนุษย์ล้อนะครับเป็นผู้พิการประเภทต่างๆโดยเฉพาะผู้ที่ใช้รถเข็นวีลแชร์ เพราะเขาเหล่านี้เนี่ยที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยประสบความยากลำบากมากเหลือเกินนะครับในการจะออกจากบ้านไปทำธุระไปไหนมาไหนทีเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่โตมากสำหรับเขา ทั้งที่เป็นเรื่องที่ง่ายดายเป็นเรื่องที่คนปกติ มองแล้วไม่เห็นมีอะไรแต่สำหรับคนที่เขาเดินไม่ได้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ของชีวิต
อืม
นี่คือภารกิจของชาติของสังคมของพวกเราทุกคนที่จะต้องมาช่วยกันครับดังนั้นงานนี้เราก็จะขอเชิญ ผู้นำอารยสถาปัตย์ทูตอารยสถาปัตย์โดยเฉพาะท่านที่นั่งรถเข็นเนี่ยมาร่วมงานมาร่วมกันฟังมาร่วมกันคิดมาร่วมกันขับเคลื่อนเนี่ยมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาครับคุณอกุศิระครับ
ครับ
ครับ
ส่วนภาคเอกชนนะครับที่ขาดไม่ได้ตามแนวทางประชารัฐมีภาครัฐมีผู้ว่ามีกระทรวงทบวงกรมต่างๆมีกระทรวงแรงงานด้วยนะครับนี่ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพ คนงานเนี่ยก็ส่งคนงานที่บาดเจ็บพิการนั่งรถเข็นปีหนึ่งเป็นร้อยเป็นพันเนี่ยครับรายเนี่ยมาร่วมกิจกรรมครั้งสำคัญครั้งนี้ด้วย เอกชนนี่นะครับก็มี กลางปีนี่ครับเจ้าพ่อมอเตอร์โชว์ดร.ประจินเนี่ย
คุณหอยครับ
และจะมีข่าวดีด้วยนะครับ
ครับ
อืม
เพราะว่าอีกไม่กี่เดือนจากนี้ไปเนี่ยประเทศไทยนอกจากจะเป็นเจ้าภาพจัดงาน โลก Tourism for All การท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลแล้วนี่นะครับคุณกนกธีระครับ
ครับ
เรายังจะเป็นเจ้าภาพโดยตัวเราเองประกาศสัญญานุภาพทางด้านการจัดอีเวนต์เอ็กซ์โปครั้งสำคัญครั้งแรกของประชาคมอาเซียน คือ Thailand Friendly Design Expo
อืม
นี่ครับสำคัญมากกับก้าวย่างจากนี้ของประเทศไทยในการเป็นเมืองมหาอำนาจศูนย์กลางทางด้านอารยสถาปัตย์ในภูมิภาคประชาคมซึ่ง Expo เนี่ยในงานวันที่ 30 เจ้าพ่อมอเตอร์โชว์และพันธมิตรนะครับทั้งโฮมโปรแอร์เอเชียสยามนิจินคาม่าปตทอะไรมากันเยอะแยะจะมาแถลงข่าวกันกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วท่านจะมาเป็นประธานแม่ทัพใหญ่เรื่องนี้เลยครับ
อ่าครับ
โอ้โหงานนี้ พลาดไม่ได้เด็ดขาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ
ครับ
นี่นะครับก็30 มิถุนายนนะครับพฤหัสหน้าและที่ขาดไม่ได้ครับคุณหยกปฏิลาครับพันธมิตรเก่าแก่เหนียวแน่นแมทที่จริงใช้คำว่าพันธมิตรน้อยไปต้องเรียกว่ามหามิตรอารยสถาปัตย์ของเราเนี่ย ก็คือ ท่านทูตเดนมาร์กประจำประเทศไทยครับ คณะท่านมิเคลเหมนิธิวินเทอร์และมาดามพัฒนาวดีสองท่านนี้ก็จะมาเป็นแกนนำหลักสำคัญในการพูดบรรยายส่งเสริมสนับสนุนในฐานะเดนมาร์กในฐานะ EU ยุโรปในฐานะมหามิตรจากต่างประเทศก็จะมาช่วยกันในงานนี้ด้วยครับ
อืม
ตลอดจนอาเซียนนะครับ คุณออกทีละครับ
ครับ
อาเซียนเนี่ยก็จะมีท่านเอกอัครราชทูตไทย ประจำ คณะผู้แทนถาวรไทยประจำอาเซียนที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียคือท่านทูตโรสนะครับท่านทูตบุษดีสันติพิทักษ์เนี่ยก็จะบินจากกรุงจาการ์ตาเพื่อมางานนี้เลยครับ
อืมอืม
มาพูดมาบอกมากล่าวว่าเราเมื่อจะ ขับเคลื่อนเดินหน้าไปสู่เป้าหมายด้วยกันในการเป็นเมืองหลวงมหาอำนาจทางด้าน friendly design ทางด้านอารยสถาปัตย์ของภูมิภาคอาเซียนเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรบ้าง
อืมฮะ
นี่ครับท่านทูตอาเซียนของไทยท่านทูตบุษดีก็จะมาพูดในงานนี้วันที่ 30 หลังจากนั้นเนี่ยปลายเดือนหน้ากรกฎาคมเนี่ยผมก็จะบินไปที่กรุงจาการ์ตาพร้อมกับ APCD นะครับดร.เตชบุญนาคนำคณะไปจะไปจับมือกับท่านเลเลืองมินเลขาธิการสำนักงานอาเซียนนะครับ เห็นไหมครับเราทำเป็นรถแบบภูมิภาคอาเซียน โดยวางไทยเป็นศูนย์กลางเป้าหมายใหญ่ครับ
ครับ
นี่นะครับก็เป็นข่าวดีก็ถือว่ามาช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับก็ขออนุญาตแจ้งข่าวให้ทราบด้วยเช้านี้ครับคุณหนุ่มธีระครับ
ครับ ครับเอาละครับก็ติดตามกันต่อไปนะครับ
ครับ ขอบคุณนะครับคุณอ๋อยครับ
ขอบพระคุณมากครับคุณหนุ่มธีระและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ